ตื่นเต้นจังเว้ย
It's just a summer night, but baby, drinks are flowing. We're doing what we like, we'll worry in the morning. You've got a killer
สคริปต์สคริปต์ลืมหมดแล้ว
and I think you know
เรามีสคริปต์อะไรด้วย
Don't have a
ไม่มีไม่มีในหัวแล้ว
Let's keep this moment going. 'Cause I've learned to enjoy the little things.
ดิฉันในนามของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เห็นเด็กทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาตั้งนานรักใคร่ชอบพอกัน วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีก็จะขออนุญาตรับน้องเชอรี่ไปเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เชอรี่ เยี่ยม รักนะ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 
What's the difference? As long as we
ยินดีด้วยค่ะ ขอไปแล้วไม่รับคืนนะคะ
แน่นอน
Something about you.
ดีด้วยนะครับ
ครับ
เราอยากรู้เอวก็เปล่าดีแค่ไหนมีใครอยากรู้กับเราบ้างไหม
โยเข่าก็ไม่ดี
วันนี้เป็นวันที่น่าจดจำวันหนึ่งในชีวิตของผมครับ วันนี้เป็นวันที่เพื่อนสนิทของผมที่ผมรู้จักมานานมาก ได้แต่งงานและมีคู่ครอง
ยาก
ทำไมต้องแบบต้องเป็นเชอรี่ทำไมต้องเป็นลี่ทำไมต้องเป็นเจออะไร
เป็นคนยิ้มเก่งครับ เป็นคนที่นอกจากยิ้มเก่งแล้วทำให้ผมยิ้มได้ด้วย
นี่ ทำให้เรามีรอยยิ้ม ขอแบบรักแบบตะโกนเลยอ่ะ
สามสี่เชอรี่รักกัน
ผ่านไหมผ่านไหม
ก็ขอให้ Yo โยกับลี่นะน้องน้องพี่มีคนเดียวดูแลให้ดี
ครับผม
นะเหมือนที่ครอบครัวพี่ก็ดูแลน้องเชอรี่อย่างดีก็ต่อไปนี้ก็ฝากฝากน้องพี่ด้วยนะครับผม
ครับ
ก็เพื่อนผมเป็นคนที่น่ารักครับ เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย รักใครรักจริง รักเดียวใจเดียว ไม่จบลาแน่นอนคนนี้
And I'm ready to die.
อย่างที่บอกอะสายตามันหลอกกันไม่ได้นะคะ ถ้ามองตาพี่โยหมิวจะรู้เลยว่าพี่โยดูมีความสุขมาก หลังจากได้เจอกับรี คือต้องบอกเชื่อใจมาตลอด แล้วก็แบบมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยากแนะนำคนที่เรารักมากที่สุด คือขอบคุณนะพี่แบบที่ดูแลคนที่เรารักมากที่สุดคนนี้มาตลอดนะคะ ก็อยากบอกทั้งคู่ว่ารักมากๆนะคะ
Do you remember when we were young, you were always with your friends? Wanted to grab your hand and run away from them. I knew that it was time to tell you how I feel. So I made a move, I took your hand.
พี่โยเป็นคน ดีอะ
My heart was beating loud like I've never felt before.
เฟิร์นเลยแบบว่า ไม่ต้องบอกเนาะว่าแบบว่า ดูแลเพื่อนเฟิร์นให้ดีๆอะไรเงี้ย
You were smiling at me like you wanted more.
เฟิร์นก็แบบ มั่นใจ มากๆว่าแบบพี่โยจะ ดูแลลี่ได้ดีมากๆค่ะ
I think you're the one I've never seen before.
แล้วก็จะบอกว่า ในฐานะที่เป็นเพื่อนแบบ ดีใจมากที่เห็นลี่แบบ มีความสุข
I want you to know I love you the most. I'll always be there right by your side. 'Cause baby, you're always in my mind. Just give me your forever. I want you to know that you'll be the one, and I'll be the guy you'll be on his knees to say I love you and I need you and see I die for you.
วันนี้ได้เป็นวันที่
It would be possible for you to be with me,
เริ่ม ต้นการเป็นชีวิตคู่ จริงๆ
'cause you loved someone else back in seventy-three.
ก็ อยากบอกพี่ว่า เราจะดูแลกันและกันไปเรื่อยๆนะ
I was so jealous seeing you with him.
ให้เราก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องราวทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา
Oh baby, I know that I could treat you better back in those nights.
ไม่ว่าจะในวันนี้หรือในอนาคตก็ตาม อยากให้พี่
Oh, you wouldn't cry for me stupid lies.
นึกถึงวันนี้วันที่ เราตัดสินใจที่
Oh baby, I was there watching, wishing you to be mine.
จะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน รักพี่นะคะ
I want you to know I love you the most. I'll always be there right by your side. 'Cause baby, you're always in my mind. Just give me a forever. I want you to know that you'll be the one, and I'll be the guy you'll be on his knees to Say I love you and I need you and see I die for you. Do you remember I was on the aisle waiting for you, babe? Saw you in your gown, I was crying all my tears.
มีนิ่งผมอยากจะบอกเขาว่าผมจะทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกวันนะครับเพื่อเขา
Told myself that you are the one.
ขอบคุณครับ
You are the one. I want you to know I love you the most. I'll always be there right by your side. 'Cause baby, you're always in my mind. Just give me forever. I want you to know that you'll be the one, and I'll be the guy you'll be on his knees to say I love you and I need you and say I die for you. Just give me your forever. Just give me your forever. Just give me your forever.